สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนหนองแวงเหนือ โรงเรียนที่ครูดีนักเรียนดี ครูเก่ง นักเรียนเก่ง ครูมีความสุข นักเรียนมีความสุข วันนี้ดิฉันเด็กหญิงพัญจรินทร์พันประดับจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักโรงเรียนของพวกเรากันค่ะ
ก่อนอื่นขอแนะนำข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนหนองแวงเหนือก่อนนะคะ โรงเรียนหนองแวงเหนือของพวกเราตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงใหญ่ หมู่ที่ 8 ตำบลภูปอ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ประจำกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา พุทธไสยาสน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1 มีพื้นที่ทั้งหมด 48 ไร่ 3 งาน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 220 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน บริหารงานโดย นายวรโชติ สินธุสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนของเรายังมีบริการรถรับส่ง ซึ่งรับส่งนักเรียนที่อยู่บริเวณบ้านป่านกขาบบ้านโพนคำ บ้านโนนสวรรค์และบ้านกลางหมื่นอีกด้วยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ในปีการศึกษา 2567 นี้ โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ขอเชิญทุกท่านรับชมการประมวลภาพกิจกรรมต่างๆ ของพวกเราได้เลยค่ะ
ประมวลภาพกิจกรรมภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้ 1. โรงเรียนหนองแวงเหนือจัดพิธีไหว้ครู 2. โรงเรียนหนองแวงเหนือจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ 3. โรงเรียนหนองแวงเหนือจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด 4. วงโปงลางศิลป์ไสยญาติร่วมแสดงต้อนรับกรรมการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน 5. นักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือ เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมรักภาษาไทย 6. โรงเรียนหนองแวงเหนือจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 7. นักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือ เข้ารับการอบรมโครงการป้องกันแก้ไขยาเสพติด ณ เทศบาลตำบลภูปอ 8. นักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือเข้ารับการอบรมโครงการเด็กน้อยฟันสวยยิ้มใส 9. คณะครูและนักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือ เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและความมั่นคงของชุมชน ณ ตำบลภูปอ 10. โรงเรียนหนองแวงเหนือจัดการแข่งขันกีฬาภายใน 11. นักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือเข้าร่วมประกวด To be Number One Cover Dance 12 คุณครูปวีณา ภักดี ครูโรงเรียนหนองแวงเหนือ ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศในการประกวดแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และคุณครูพัทรินทร์ภูผาสุข คุณครูนรชิตชินโน ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 13 นักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือเข้าร่วมกิจกรรม To be number one เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด 14 โรงเรียนหนองแวงเหนือมอบเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ ภาคเรียนที่ 1 ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 15 โรงเรียนหนองแวงเหนือจัดกิจกรรมประเมินด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ประมวลภาพกิจกรรมภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้ 1. จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน และแจกอุปกรณ์การเรียนประจำภาคเรียนที่ 2 2. บริษัทอินกรีดิออนประเทศไทย จำกัด สาขากาฬสินธุ์ได้นำพันธุ์ปลามาปล่อยในสระโรงเรียนหนองแวงเหนือ 3. โรงเรียนหนองแวงเหนือรับการนิเทศขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ครั้งที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จากคณะกรรมการนิเทศ กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธไสยาสน์ 4. วงโปงลางศิลป์ไสยาสน์ร่วมกิจกรรมวันลอยกระทง เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและร่วมกันสืบสานประเพณีของไทย 5. โรงเรียนหนองแวงเหนือมอบตะกร้าน้องอนุบาล 6. ลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนหนองแวงเหนือ ร่วมงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า 7. โรงเรียนหนองแวงเหนือได้จัดพิธีถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 8. โรงเรียนหนองแวงเหนือได้รับมอบอุปกรณ์กีฬาจากสมาคมตะกร้อจังหวัดกาฬสินธุ์ 9. ผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือ ร่วมกับผู้ปกครองผู้นำชุมชน ร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณโรงเรียนหนองแวงเหนือ 10. โรงเรียนหนองแวงเหนือได้ดำเนินการประเมินผลบุคลากรทางการลูกเสือ การตรวจขั้นที่ 5 ขั้นปฏิบัติและเพื่อให้มีคุณวุฒิ วูดแบต2ท่อนประเภทสามัญ 11. โรงเรียนหนองแวงเหนือได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธไสยาสน์ ณ โรงเรียนบ้านโจทย์ศิริราชบำรุง 12 โรงเรียนหนองแวงเหนือได้รับการนิเทศ เยี่ยมชั้นเรียนสังเกตชั้นเรียนทุกห้อง ตามประเด็นการนิเทศด้วยวิธีการ สังเกต สอบถาม สัมภาษณ์ สะท้อนผลการสังเกตชั้นเรียน ตามประเด็น และได้มอบถุงปันสุขให้กับนักเรียน รวมทั้งได้ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียน 13 นักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือ เข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลกณเรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วง 14 โรงเรียนหนองแวงเหนือได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ 2568 มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้ร่วมสนุก มีการแสดงของนักเรียนระดับชั้นต่างๆ มีการแจกขนมให้กับนักเรียน 16 โรงเรียนหนองแวงเหนือมอบเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ ภาคเรียนที่ 2 ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 17 โรงเรียนหนองแวงเหนือร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการค่ายลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 18 พระครูธรรมธรณัฐพงศ์ คุณวุฒโธ หรือพระครูเกม และคณะผู้ปกครองนักเรียน และผู้ที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนหนองแวงเหนือ เพื่อปูพื้นกระเบื้องศาลาอเนกประสงค์ และสร้างหอพระพุทธรูปหน้าเสาธงโรงเรียน 19 โรงเรียนหนองแวงเหนือได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนหนองแวงเหนือ 20 โรงเรียนหนองแวงเหนือได้จัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการครั้งที่ 1
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ และเชื่อมั่นโรงเรียนของเรา ในการดูแลและพัฒนาศักยภาพของบุตรหลานของท่าน ให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข ขอบคุณค่ะ